สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมดูรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์นะพี่นะก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสำหรับพีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ จะเป็นเหรียญอ่า เจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นรุ่นอ่าบรรจุหัวใจนะพี่นะปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับผมนี่รายการที่หนึ่งนะพี่นะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมอ่าสำหรับช่วงเย็นนี้ก็สององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่ องค์นี้หมายเลขหนึ่งครับผมนี่รุ่นบรรจุหัวใจครับผม นี่ครับ นี่ ปีสองห้าห้าเจ็ดครับผม นี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะ ต่อไปเป็นหมายเลขสอง หมายเลขสองจะเป็นหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะพี่นะนี่หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนรายการที่สองครับผม นี่ครับ นี่วัดเขาสมอคอนนะพี่นะ นี่ ปีสองห้าสามแปดครับผม นี่องค์นี้รายการที่สองครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดรายการที่สามองค์นี้จะเป็นเนื้ออ่าเป็นเนื้อโซนเมฆพัดนะพี่นะ นะครับองค์นี้รายการที่สามครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่จะเป็นเหรียญอ่า กรมหลวงชุมพร นะครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร รายการที่สี่ครับผม นี่เหรียญนี้รายการที่สี่นะพี่นะ ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรายการที่ห้า นี่เป็นเหรียญ พระพุทธชินราชครับผม นี่ รายการที่ห้าครับผมรายการนี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่หก นี่ครับ อ่าจะเป็นวัดสวนส้มนะพี่นะนี่เป็นวัดสวนส้มปีสองห้าหนึ่งศูนย์ นี่ครับรายการที่หกครับผม นี่ องค์นี้รายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดจะเป็นอ่าซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะพี่นะ นี่รายการที่เจ็ดจะเป็นซุ้มกอขนมเปี๊ยะครับผม นี่องค์นี้รายการที่เจ็ดครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่แปด นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่แปดนะพี่นะ นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่แปด ต่อไปเป็นปู่ทวดพิมพรอดเนื้ออ่าโซนเมกะพัดนะพี่นะ นี่รายการที่เก้า นี่ องค์นี้รายการที่เก้าครับผมนี่ <coughs> นี่ครับนี่รายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบจะเป็น อ่าสมเด็จพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะพี่นะ นี่ สมเด็จพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัวครับผม นี่ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่สิบนะพี่นะนี่ครับ ต่อไปเป็นพระผงอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาท่ามุนนาครายการที่สิบเอ็ด นี่องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองจะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนี่ รายการที่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งครับผม นี่ครับนี่ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งครับผมรายการที่ สิบสองนะพี่นะ นี่ครับรายการที่สิบสอง <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามจะเป็นเต่าอ่าหลวงปู่แสน เต่าหลวงปู่แสนรายการที่สิบสามครับผม นะครับองค์นี้รายการที่สิบสามนะ นี่ครับนี่รายการที่สิบสามครับผม <coughs> ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรายการที่สิบสี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบสี่ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าเป็นเสือไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่ นี่ครับนี่ เป็นเสือไม่ทราบที่นะพี่นะนี่ นี่ครับรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันรายการที่สิบหกครับผม นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่สิบหกครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดจะเป็นปู่ทวดอ่า เป็นหลังชอชิงสองตัวนะองค์นี้ รายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับนี่ นี่องค์นี้รายการที่สิบแปดครับผมนี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนครับผม นะครับปีสองห้าห้าสี่นะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหวันวัดคลองคูณรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่ยี่สิบครับผม องค์นี้รายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ด้านหลังนี้จะเป็นปาบห่อแล้วพี่นะ นี่ครับ นี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมรายการนี้ ต่อไปเป็นสมเด็จแบกม่านหลวงพ่อกวยรายการที่ยี่สิบสอง นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่ยี่สิบสาม นี่เป็นรุ่น สร้างตึกพยาบาลนะพี่นะนี่ รายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับสร้างตึกพยาบาลปีสองห้า สองหนึ่งครับผมรายการที่ยี่สิบสามครับผม ต่อไปเป็นปิดตาทางวัดสะพานสูงรายการที่ยี่สิบสี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่ครับผม ต่อไปเป็นปุหนังรายการที่ยี่สิบห้า นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้าครับผมนี่ครับนี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อแพรรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผมปิดตาจัมโบ้รุ่นพิเศษหลวงพ่อแพรนะรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผมนี่มีตะกรุดนะ นี่ครับ นี่นี่มีฝังตะกรุด นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปเป็นปิดตาวัดอ่างศิลารายการที่ยี่สิบแปดครับผม ปิด ตาวัดอ่างศิลาครับผม รายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นรูป อ่ารูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่ยี่สิบเก้า นี่รูปถ่ายหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคครับผมนี่ นี่ครับนี่ รายการที่ยี่สิบเก้าครับผมรายการนี้ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกลวยครับผมรายการที่สามสิบครับผมนี่ เป็นขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกลวยครับผม นี่ รายการที่สามสิบนะ นี่ครับ นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่สามสิบครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูภาพเพิ่มเติมผมจะไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ